ดิสนีย์สร้างกระแสให้ฮือฮาอีกครั้ง ประเดิมด้วยเทศกาลฮาโลวีนที่มาพร้อมความแปลกใหม่ชวนตื่นเต้นให้กับ Immersive Disney Animation โดยได้ชักชวนเหล่า Drag Queen จากอาคาซาคาบาเร่พัทยามาแปลงโฉมเป็นเหล่าตัวร้ายในการ์ตูนดิสนีย์เพื่อสร้างสีสันก่อนถึงเทศกาลฮาโลวีน และเพื่อเป็นการต้อนรับลมหนาวแรกที่กำลังจะมาถึงประเทศไทยให้หนาวสุดขั้วมากยิ่งขึ้น จึงมอบของขวัญสุดพิเศษ Exclusive ให้แก่ชาวสาวกดิสนีย์ด้วยการเปิดตัว Pop-up Cafe ร้านเครื่องดื่มโฉมใหม่ที่สร้างสรรค์จากจินตนาการในโลกการ์ตูนดิสนีย์ซึ่งเป็นการ collab ครั้งสำคัญระหว่าง Immersive Disney Animation กับ Wella เพื่อให้เกิดเป็น Pop-up Cafe ขึ้นบริเวณด้านหน้าจุดแสดงนิทรรศการ โดยเปิดแล้ววันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชั้น หนึ่ง M Tower Emsphere ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้พวกเราสาวๆตัวร้ายจากดิสนีย์นะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Immersive Disney Animation Cafe นะคะ
Immersive Disney คาเฟ่
แล้วก็วันนี้เราก็มีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆมานำเสนอให้กับพี่ๆทุกทุกๆคนใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็เครื่องดื่มแล้วก็ส่งตรงมาจากใต้ทะเลเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าชื่อแก้วนี้ก็คือ Under the Sea นะคะ ก็ต้องลอง test กันนิดนึงป้าเออว่าจะเป็นยังไง ดูจากหน้าตาด้านดูด้านหน้าด้วยนะคะนี่เฮ้ยมันมีความเปรี้ยวมีความซ่า กินสับปะรดแบบว่าเวอร์มากอะลองกินดู เธอกินบ่อยไม่ใช่หรอ Under the Sea เนี่ยอันเนี้ย
แน่นอนเป็นสิ่งที่ฉันชอบกินอยู่แล้ว
เพราะมันอยู่ใต้ทะเลใช่ไหม
ได้แน่นอนค่ะ
จริงๆแล้วแก้วนี้เป็นแก้ว signature นะคะ มีส่วนผสมก็คือมีน้ำสับปะรด แล้วก็มีน้ำเชื่อมแอปเปิลเขียว วิปครีม แล้วก็มี white chocolate นะคะ อยากให้ทุกคนมาลองชิมที่นี่เลยค่ะ Immersive Disney Animation Cafe อย่าลืมมาลองกินกันนะคะ อร่อยจริง ๆ ค่ะ ก็เด็กๆสนุกสนุกเด็กๆให้ความสนใจมาก
สนุกนะสนุกเนาะ ให้ความ
มีบางคนก็กลัวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ก็จะบอกว่าเราแต่งหน้านะคะ ไม่ใช่ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าน้องๆก็ให้ความสนใจแล้วก็มาถ่ายรูปพวกเราเยอะมาก
จับได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ หรือผู้ใหญ่ คือทุกคนแบบ
ชาวต่างชาติ
อ่า
เอ่อให้ความสนใจมากขึ้นให้ความสนใจเยอะมากๆค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เด็กแต่มีหลายหลายช่วงอายุก็คือสนใจ
อ่า
แล้ววันนี้ทางอาคาซ่าได้รับเกียรติมางานเปิดของ
เพราะ
Pop Mart ของดิสนีย์ด้วยรู้รู้สึกกันบ้างคะ
จริงๆเราก็เป็นแฟนตัวยงของดิสนีย์เหมือนกันใช่เพราะเราดูมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็แบบ
ดิสนีย์เหมือนกัน
ที่วันนี้เราแต่งหน้ากันเป็นตัวร้ายกันจริงๆแล้ว ใจเราอ่ะเป็นเจ้าหญิงนะคะ แต่ว่า <laughs> มันใกล้ฮาโลวีนแล้วไงก็อยากให้ทุกคนแบบว่า มาร่วมสนุกกันที่เอ่อ Immersive Disney Animation เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็จะมีแบบกิจกรรมมากมาย
ดิสนีย์
แล้วก็มีอาจจะมีแบบว่า ถ่ายรูปถ่ายอะไรเนาะข้างในน่าสนุกมากค่ะ แล้วก็เป็นแบบเป็น โฟร์ ดี เป็นแบบแสงสีเสียงตระการตามากค่ะ
อ่า
ได้แล้วค่ะ แล้วก็ได้ร่วมจอยกับจอ แอล อี ดี แบบว่าสนั่นหวั่นไหว มีคลิปมีอะไรวุ่นวายหมด
แต่
ถ่ายกันเต็มโทรศัพท์ไปหมดเลยอะก็จริงๆแล้วก็ใครที่เป็นแฟนดิสนีย์ก็คือไม่ควรพลาดเลย เพราะว่าด้านในนี่คือแบบมีการ์ตูนเกือบทุกเรื่อง แล้วก็มีทั้งตัวร้ายตัวดีเจ้าหญิงอะไรเงี้ย หนูว่าเหมาะกับแฟนคลับตัวยงของดิสนีย์แล้วก็คือสามารถเที่ยวได้ทั่วเอ่อ
ทุกวัย
ละอ่ะอ่ะทุกเพศทุกวัยใช่ ถ้าเรามีหัวใจรักดิสนีย์นะคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะก็มาเจอกับพวกเรานะคะได้ที่ EMSPHERE นะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ ฝั่ง EM Tower นะคะ ที่ Immersive Disney
แอนิเมชันค่ะ
Animation นะคะตั้งแต่ สิบ โมง
ถึงสอง
ถึง
ถึงสอง
สองทุ่ม
ทุ่ม
ค่ะ
สองทุ่มนะคะ เจอกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ